สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและนี่คือรายการ A-POP สุดสัปดาห์ครับ แน่นอนครับเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ ก็ต้องมาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงครับทั้งบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปบุกเบื้องหลังกองละครของซีรีส์เรื่องเกาะคนกล้าเกมล่าฝันนั่นเองครับจะสนุกสนานสักแค่ไหนนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับในช่วง Pop Variety ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเห็นผมอยู่ริมทะเลแบบนี้ผมไม่ได้แอบอู้งานหนีมาเที่ยวนะครับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาบุกตะลุยกองถ่ายซีรีส์เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน โดยในวันนี้พวกเขามาถ่ายทำฉากเปิดตัวกันไกลถึงหาดสามพระยา อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
รายการ A-POP สุดสัปดาห์ได้มีโอกาสไปเก็บภาพเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน ซีรีส์เรื่องแรกของเหล่านักล่าฝัน 12 คนที่ต่างคนต่างที่มา แต่ต้องเดินทางมาเจอกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือการเอาชนะเกมการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งตั้งแต่ภารกิจแรกจนถึงภารกิจสุดท้าย พวกเขาทั้งหมดต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากมากมายตลอดเส้นทาง โดยได้นักแสดงมากฝีมืออย่างแคทรียา อิงลิชและเดี่ยวเสกสรรที่จะมาสร้างสีสัน รับบทเป็นผู้คุมกฎสาวสวยสุดโหดและผู้ช่วยหนุ่มหล่อ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้คุมสุดโหดของเรานะครับ ไปเจอกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แคทครับ
สวัสดีครับ
ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รับบทเป็นอะไรครับอันนี้
ก็จริงๆแล้วจะเป็นคนที่อยู่ที่เกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าเกือบจะเหมือนเป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะพยายามทำให้น้องๆเนี่ยรู้จักทีมเวิร์กรู้จักความสามัคคีรักกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงบทนี้เป็นเหมือนคุณครูด้วยต้องโหดแค่ไหนฮะ
ก็ต้องดุอ่ะแต่ก็คือแบบคือโจทย์แต่ละโจทย์นี่คือโหดมาก โหดจริงๆแล้วสงสารน้องๆมากเลยคือแบบว่าลุยโคลนลุยน้ำลุยป่าลุยโอ้โหแบบเห็นแล้วแบบตายละซีรีส์แรกของน้องๆเนี่ยเจอแบบ โหดสุดๆอ่ะแต่ก็สนุกดีอะ
ซีรีส์ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับ
ของแคทก็จะหมดตัวพรุ่งนี้แล้วก็แป๊บเดียวเพราะว่า ละครมันสั้นนะคะก็ไม่กี่ตอนเองถึงจะเป็นซีรีส์สั้นๆแต่ก็ เข้มข้นมาก
มีฉากที่ต้องลงน้ำไปช่วยน้องด้วยเรื่องราวเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโจทย์เป็นโจทย์สุดท้าย แล้วทีนี้เนี่ยน้องคนหนึ่งในนี้ ก็เป็นลมไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายตัวไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือกะว่า อยากจะให้น้องๆรู้จัก limit ของตัวเองแล้วคือแบบพอรู้ limit ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบต้องหาทางอื่นที่จะ ทำให้เกมมันจบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนใกล้จะจบของซีซั่นแล้วยังไงฝากติดตามเลยครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะคะสนุกแน่นอนเข้มข้นจริงๆอย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะคะ
นะครับ
การถ่ายทำในวันนี้เป็นฉากที่ 4 คนสุดท้ายถูกมัดขังอยู่ในกรงริมชายหาดในสภาพอิดโรยพวกเขาจะต้องช่วยกันหาทางออกจากกรงที่ขังอยู่เพื่อว่ายน้ำไปยังหีบที่อยู่กลางทะเลเพื่อทำภารกิจสุดท้ายเพื่อก้าวเข้าสู่ผู้ชนะที่พิสูจน์ทั้งมิตรภาพความกล้าและความเสียสละครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเจ๊โอค่ะ
เบนค่ะ
จูนค่ะ
พลอยใสค่ะ
แพรวค่ะ เมย์ค่ะ
โฟกัสครับ
โจ๊กเกอร์ครับ
เบนครับ มาริวครับ
แม็กซ์ครับ
โบ๊ทครับ
เป็นฉากที่เรียกได้ว่าหนักหน่วงที่สุดตั้งแต่เราเคยถ่ายทำมาแล้วค่ะ เริ่มจากตอนบ่ายร้อนมากค่ะ
ลงน้ำนานขนาดนี้เลยครับ ที่สุดในชีวิตเลย
เปื่อยเลยไหมเปื่อยเปื่อยเลยไหมเปื่อยทั้งตัวเลยทีเดียวเชียว
เ
ผู้คุมเกม
สาวแสนสวยของเรา
พี่เจน
หรือพี่แคทรียา อิงลิช
ใช่
ตอนเมื่อกี้ฉากที่วิ่งลงไปช่วยโหเท่มากเหมือน Tomb Raider เลย
อะไรนะ
จริง
Tomb Raider
ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเพราะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจกันแสดงกันเต็มที่นะครับสำหรับซีรีส์เรื่องแรก
ฝากผลงานของพวกเรา 12 คนด้วยนะคะเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยชื่อว่า
เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน
ค่ะรับรองได้ว่าเรื่องนี้นะคะครบรสเลยนะคะแล้วก็มีแบบคู่จิ้นฟินเวอร์ด้วย ใครที่เป็นแฟนคู่จิ้นนะคะก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆแล้วกันนะคะพวกเราตั้งใจเต็มที่มากเลยค่ะ
เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้ง 12 คนจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นผู้ชนะและคว้ารางวัลครั้งนี้กลับไปติดตามความสนุกทั้งหมดได้ใน AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำของซีรีส์เรื่องเกาะคนกล้าเกมล่าฝันเรียกได้ว่าน้องๆนักแสดงแต่ละคนต่างทุ่มทุนลงน้ำกันตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอย่าลืมติดตามรับชมและคอยให้กำลังใจพวกเขากันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
และสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเหล่านักล่าฝันแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้เกาะคนกล้าเกมล่าฝันครับ สามารถติดตามรายการ A-POP สุดสัปดาห์ได้ทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Q Design and Play ด้วยละกันนะครับ เวลาหมดลงแล้วครับ ผมสนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและรายการ A-POP สุดสัปดาห์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ